หน้าฝนที่ไรอากาศชุ่มฉ่ำแบบนี้ผลไม้ที่ทุกคนรอคอยก็ต้องเป็นลำไยที่ทั้งหวานอร่อยชื่นใจได้ขนาดนี้แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังลำไยอร่อยอร่อยเนี่ยไม่ได้มาจากสวนของใครคนใดคนหนึ่งแต่มาจากการรวมพลังของคนทั้งชุมชนเลยทีเดียวครับขึ้นเหนือไปที่ลำพูนกันดีกว่าเมืองหลวงแห่งลำไยของไทยที่นี่คือศูนย์กลางของชุมชนเกษตรกรคนตัวเล็กหลายๆครอบครัวต่างพึ่งพารายได้จากสวนลำไยภาพที่เห็นจนชินตาคือการช่วยกันคนละไม้คนละมือของเกษตรกรตั้งแต่ปลูกดูแลเก็บเกี่ยวนี่ไม่ใช่แค่การทำงานแต่คือการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นของคนในชุมชน
มีความสุขมากมาก เพราะชอบทำลำไยอยู่แล้ว
แม่เด็ดลำไยมาสิบกว่าปีแล้ว อยู่ยาวเลยไปสิบกว่าปีเลย สนุกดีค่ะ คุยกันไป เพลินกันไป ตลกกันไปบ้างค่ะ
ช่วยกันทำขนาดนี้ผลผลิตก็ได้เยอะมากแต่พอผลผลิตออกมาพร้อมๆกันปัญหาก็เกิดสิครับราคาตกความเหนื่อยยากของทุกคนเกือบจะสูญเปล่าแต่เรื่องน่ากังวลใจก็มีทางออกเมื่อ CPAXTRA เจ้าของแมคโครโลตัสเข้ามาเป็นโซ่ข้อกลางที่แข็งแรง
แต่ก่อนเราจะต้องคัดลำไยที่มีคุณภาพปลอดสารพิษแล้วก็มีเกรดที่ดีรับตะกร้าแมคโครมานะเดี๋ยวนี้เกษตรกรเข้าใจแล้วถ้าวันไหนลูกใหญ่รับตะกร้าเราไปเลยเราจะคัดเกรดอย่างนี้ถึงจะผ่านเกณฑ์ได้
ไม่ได้แค่ซื้อแล้วขายแต่เข้ามาสร้างชุมชนที่เข้มแข็งผ่านการรับซื้อผลผลิตในราคาที่เป็นธรรมอบรมความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพให้เกษตรกรไทยครับนี่คือการสร้างรอยยิ้มและความภาคภูมิใจให้กับเกษตรกรคนตัวเล็กในชุมชนที่พร้อมมอบความสุขให้กับผู้บริโภคที่ได้รับประทานของดีๆที่มาจากความตั้งใจจริงนั่นเองครับ